คือ อะไรอะวาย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 กูแค่ซูมเองโทรศัพท์ดัง ไม่มันจะไม่ไปไหนมันเอากูแล้วเหรอ เออเงียบไปแล้ว เอ้า โอ้ยโอ้โห Act หนึ่ง Monster Among Us อะไรวะ เฮ้ย อะไรนักหนา คือมันแบบมันจะมีเหตุผลที่อธิบายมาถึงมันเล่นกูละกูอย่าง โอ้ย โอ้ คือ เฮ้ยเดี๋ยวเราคุยกันก่อนไหมอะมันทำไมแบบ อะไรกันนะขนาดเนี่ยมันมา คือ ก็คุยกันก่อนดี